ใจเย็น
ก็สวัสดีค่ะ เพราะว่ากระจายกัน
ใช่
จนทั่วนะคะ
จ้าขอบคุณแม่เพชรสมรขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นี่ค่ะ อ่าอันนั้น สองเข่งนั้นอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ใส่กระปุ๋ยเนาะ
จ้า จ้ามันมัดเป็นถุงให้ด้วยหนักนะยาย
ก็
ใส่อันนี้มาด้วย สองถุง
อันนี้เอามาวางตรงนี้
จ้า
นี่พี่เพชรสมรนี่ค่ะ
อันนี้ของ
ต้มเรียบร้อยนะคะ
จ้า ต้มเรียบร้อยอ่อนๆใส่ถุงแพ็คให้
ต้มเรียบร้อย เออ ใส่ถุงแพ็คแพ็คแพ็คตัวนั้นสดนะคะ
ค่ะ จ้า
ตัวนั้นสด อันนี้ก็ อ่า เจ้าหนึ่งนะคะ สดนะคะ ตัวนี้ ก็ <coughs> อันนั้นสองเข่งกับถุง
จ้า
นะคะ
ถ่ายไปให้นะ
อันนี้ถุงใหญ่นะคะ
ถุงใหญ่
ถุงใหญ่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย หน่อไม้สด อ่า จะ จะต้มไว้ตอนเย็นนี่แหละ คือจะแกงนะคะ ที่ยังไม่ต้มนี้ อันนี้ก็คือจะ
อืม
จะเอาไปใส่ เออ
ถัง
ของลุง เออ ใส่ถังนะ
ค่ะ ใส่ถังไว้
ก็ส่งงานส่งงานให้พี่เพชรสมรก่อนนะคะ
เก็บไว้ ค่ะ
ถ่ายรูปให้มันต้องสามคนยกเด้อนี้มันถึงจะได้
มันหนัก มันหนักเพราะมันอัดแน่นเข้ามาเลย
เออมันหนักเพราะว่าอัดแน่นนะคะ
จ้ะ
ก็เอาแต่หน่ออ่อนๆ
ต้มฉีดแล้วอ่อนรอนอนดิน
พรุ่งนี้เราก็
แกะ
จะได้
ออกเนาะ
แกะแกะแล้วก็ถวายพระแล้วก็แจกคนที่มาในงานเด้อพี่เพชรสมร
ค่ะ
ขอให้บุญหนุนนำเด้อ
ขอบคุณแทนแม่ด้วยนะ
<coughs> ขอ เอออ่ะ
ค่ะขอบคุณแทนแม่สาวปานด้วยนะคะที่อุดหนุนแล้วก็ของแต่ละชุมชนนะแต่ละคนเนาะ
สาปาน เออ
ที่แม่ค้าที่อยู่ตรงนั้นนะคะได้กระจุยกระจายนะคะใช่ค่ะหลายคนนะคะ
ห้าหกคน กระจาย
ขอบคุณนะคะที่ทำให้มีรายได้นะคะขอบคุณค่ะแม่เพชรสมรขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะนะคะ
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
สาธุนะคะ
ใครจะมายกช่วยแบบนี้
แล้วก็ เอ่อ ก็เรียกผู้ชายแล้วมายกช่วยเนาะ
อืม ไม่ซื้อว่าฝรั่งเศสกัน
อืม
ไม่ซื้อ
ก็ เดี๋ยวนะคะ
ไม่ซื้อเนาะ
อ่า เตอมายกอันนี้ช่วยไปใส่ถังหน่อยลูก <coughs> นี่ ก็จะยกไปใส่ถัง
ดีกูจะเก็บเว้นของเจ้าเลย
ไว้ถังลุงนั่นแหละ เอ่อ รวมกันที่เข้าไปนั่นแหละลูก โอ้ ยกไปเลยนะคะ
ให้ผู้ชายล่ำบุญ
ก็
ยก
<coughs> ก็อันนี้จะแกงนะคะ ตัวนี้ป้าใส่จะแกง อันนี้จะให้วัด อ่า ป่าช้าจะป่าดงนะคะ ให้ยายเวียงมาเอานะคะ เนี่ย ตัวนี้ให้ยายเวียงมาเอาเนาะ ก็รอยายเวียงอยู่นะคะ ก็ <coughs> คือนานมาเอาแท้ยายเวียงนี่ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ก็จะแกงนะคะป้าใส่จะแกงนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ